โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ ต่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุดบอร์ดที่เราจะ control เข้าไปนะครับ อ่ะตอนนี้ยังไม่ได้เสียบไฟนะครับ ก็จะมีสายอยู่ทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เส้นนะครับ เส้นสีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นดำอ่าเส้นสีน้ำตาลเนี่ย ก็จะเป็นลบนะครับ เป็นไฟลบนั่นเอง เป็นขั้วลบของตัวนี้นะครับ เราต้องต่อลบให้เข้ากับระบบของเขาด้วยนะครับ ส่วนสีน้ำเงิน น้ำเงินก็จะเป็น speed ครับ speed พัดลม ตอนนี้ผมผมต่อแบบมั่วๆเข้าไปก่อน ก็คือผมไม่ได้ไล่ว่า speed หนึ่ง สอง สาม อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือน้ำเงินเนี่ย speed พัดลม สีเขียวก็ speed พัดลมนะครับ ม่วงก็ speed พัดลม อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สามเบอร์สองเบอร์หนึ่งนะครับ ก็มี speed พัดลมอยู่สามเบอร์นะครับ จากนั้นเนี่ย สีม่วงเนี่ยเขาก็จะสั่งตรงมาที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะ เนี่ยเราก็วัดเลยครับ ไอ ซี ตัวนี้ก็จะต่อมาขานี้ขาตรงๆเขาอาจจะขาที่หกขาเจ็ดก็ว่าไปนะครับ ก็ต่อตรงๆเข้ามาเป็นไฟบวกบวกบวกเข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเช็คกันดูนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเฉพาะบอร์ดตัวนี้ก่อน ให้บอร์ดตัวนี้มีไฟแล้วก็สั่งสั่งห้าโวลต์มาด้านนี้นะครับ อาจจะไม่ถึงห้าโวลต์นะ เพราะว่าเขาผ่าน R ผ่าน แอล อี ดี ตรงนี้ไปนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะ ระดับไฟเขาจะถึงไหมนะครับอ่ะลองดูตรงนี้นะ ตรงนี้คือลบนะครับ ผมก็จ้ำลบกับลบหากันแล้วนะครับจ้ำลบกับลบหากัน อ่ะตอนนี้เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะอ่ะลองเปิดดูครับสาม สอง หนึ่ง เนี่ยเปิดแล้วนะ เปิดแล้วรู้สึกจะไม่ได้ยินเสียงดังปิ๊บปิ๊บปิ๊บปั๊ดอะไรนะครับ อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับอ่ะเปิดแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สั่งงานได้แล้วนะ อ่ะสั่งมาตัวนี้สั่งมาสีม่วงนี่ก็มีไฟออกสองโวลต์ครับ กดกดไปเบอร์อื่นนะเนี่ยเบอร์อื่นไฟก็หายไป กดกลับมาเบอร์ที่หนึ่งนะครับ ไฟก็จะมีมาโผล่ขึ้นมาเป็นหนึ่งโวลต์นะอ่าเป็นสองโวลต์ประมาณนี้ครับ คราวนี้ไอโวลต์เนี่ยเขาก็จะตรงมาที่ ไอ ซี ตัวนี้ครับ ไอ ซี แต่ละตัว สีม่วงคราวนี้อ่าสีม่วงตัวนี้นะครับอ่าสีม่วงตัวนี้ สั่งมาสีม่วงครับอ่ากดนะครับอ่าสีม่วงมีไฟอยู่นะอ่าตกไปแล้ว เนี่ยมีไฟสองโวลต์นะครับอ่าทำงานแล้วนะครับ จากนั้นไอ้สีม่วงเนี่ย ก็จะตรงมาที่ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าขาไหนคราวนี้อ่าเราลองวัดดูวัดปิดๆดูนะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟรู้ได้เลยนะ เนี่ย ขาที่หกครับเพราะมีมีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า ขาที่หกครับ เนี่ยขาที่หกก็จะมีไฟก็จะมีแรงดันขึ้นประมาณ จริงๆเขาจะรับไฟห้าโวลต์จะดีที่สุดนะครับ อ่ะลองดูนะ ผมก็จะจับมาที่ขาหกนะ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะ คราวนี้ผมจะเปิดเปิดสวิตช์นะครับปึ๊ดอ่าเปิดแล้วนะ ติดไหมเนี่ยตรงนี้ครับ ขาหกนะ อ่าขาหกอ้าวจับผิดครับจับกราวอ่ะขาหก ขาหกก็จะมีไฟสองโวลต์ครับเนี่ยพอสั่งไปขาอื่นพอสั่งไปเบอร์อื่นเนี่ยขาหกก็จะไฟก็จะตกไป อ่ะก็เรียบร้อยนะครับอ่ะคราวนี้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่คงไม่ได้บอกวิธีการต่อโดยละเอียดนะ เดี๋ยวเราไปลองไล่เช็คดูนะครับอันนี้ต่อ ก็ไม่ยากนะก็ไฟตรงเข้าตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็มาไล่ขาด้านนี้อ่าด้านนี้ผมก็พาทำในในเริ่มต้นแล้วนะครับ ก็ลองดูครับคราวนี้ลองดูนะ เอาไฟทั้งหมดเข้าระบบเลยนะครับ อ่ะเสียบครับคราวนี้ ครับเรียบร้อย ตอนนี้ทำงานไหมอ่ะลองดูนะจะสั่งให้ทำงานครับคราวนี้ อ่าเบอร์หนึ่งเปิดนะครับ อ่าติดแล้วพัดลมทำงานนะครับเนี่ย เนี่ยพัดลมทำงานนะครับ เบอร์สอง เนี่ยเบอร์สองนะครับก็ทำงานนะ เบอร์สาม เนี่ยครับเบอร์สามก็แรงขึ้นแสดงว่าผมต่อถูกเบอร์นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองอาจจะต่อผิดนะ เอาปิดครับ อ่าปิด อันนี้คือการประยุกต์ใช้อ่าของที่เรามีอยู่นะครับอ่าของที่เรามีอยู่อ่าผมเปิดนะครับเปิดนะปื๊ดเข้าไป เมื่อกี้เปิดทิ้งไว้ที่เบอร์ไหนอ่าเขาจะเป็นเบอร์สามครับ ตัวนี้จะมีพัดลมแบบธรรมชาติเขาจะสลับสลับทำงานเบอร์ เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สองเบอร์สามอะไรประมาณนี้นะผมลองกดดูจะเป็นยังไงนะ อ่า อันนี้เบอร์สามนะครับทำงานอ่าก็จะเบามีเบามีแรงมีเบามีแรงสลับกันไปเนี่ยครับ อันนี้คือข้อดีของของตัวนี้เอาตัวนี้มา control ครับ เนี่ยครับ อ้าว หายไปแล้ว หรือเน่าไปแล้ว อ่ะประมาณนี้นะครับ หรืออะไรผมพังไปแล้ว อ่ะลองดูใหม่เปิดใหม่ดูสิ อ่ะโอเคยังใช้งานได้อยู่นะครับนึกว่าพังไปแล้ว อ่าเปิดแบบธรรมชาติ อ่า เนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองครับคราวนี้ อ๋อคงเป็นระบบของเขาครับอ่าติดขึ้นมาโอ้ประมาณนั้น ถ้าใช้ไตแอกเนี่ยตัวเดิมน่าจะน่าจะไม่ทนครับก็เลยใช้ตัวนี้น่าจะดีกว่าเนี่ยเปิดติดเปิดติด อันนี้ยังไงเอ่ย เงียบไปเลย อาจจะทำงานไม่ได้อ่าอาจจะไม่ work มากเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็แค่สั่งงานให้ให้เปิด เบอร์หนึ่งเบอร์สองติดก็พอละ รีเลย์ตัวนี้อาจจะไม่ตอบสนองเร็วอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามีปัญหาก็โอเคครับแค่นี้ก็ได้ละ อ่า อ่าปิดครับ โอเคทำงานเรียบร้อยครับ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็สามารถจะเอาไปต่อใช้งานได้นะครับ ส่วนรายละเอียด ในการไล่ตรงนี้ก็คงต้องย้อนดูคลิปนะว่าชุดไหนเป็นชุดไหนก็คือเราสั่งงานตรงๆมาตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ เท่านั้นเองนะ ผมก็ต่อผ่านสวิตช์หนึ่ง สอง สามไปนะครับ คราวนี้ถ้าผมต่อ ถ้าผมต่ออีกตัวหนึ่งก็คือเอาเอาสัญญาณตัวนี้มาไว้ด้านนี้ครับ คราวนี้ยังไม่ได้สั่งเขาจะทำงานเลยครับ ยังไม่สั่งเขาก็จะทำงาน ก็เดี๋ยวผมลองดูนะ อะลองดูกันเลยครับ เอาสักเบอร์หนึ่ง เอาเดี๋ยวผมเอาออกนะ หัวแรงผมไม่ได้เสียบอ่ะผมตัดเลยนะ เสียบหัวแรงไว้หน่อยครับ ตัดออกเลยนะครับ เนี่ยตัดออกนะ แล้วก็เอาเอาเบอร์สามนี่แหละครับ เอาสีน้ำเงินนี่แหละ สีน้ำเงินก็เป็นเบอร์สาม เนี่ย ผมจะเอาสีน้ำเงินนี่ต่อที่ R ตัวนี้นะครับ R ตัวนี้เลยนะ ไม่รู้ R ตัวนี้เป็นเบอร์ไหนก็ไม่รู้ หรือเป็นไฟชุดอะไร เราลองไล่ดูครับ อ่าอาจจะเป็นชุดสวิตช์ก็ได้ สวิง ไฟสวิงก็ได้เนี่ย สวิตช์อยู่ตรงนี้ครับ ต่อตรงนี้เลยนะ ก็ลองดูครับ ต่อมันมั่วๆแถวนี้แหละเดี๋ยวรอหัวแรงร้อนหน่อย ตอนนี้เราเรารู้แล้วว่าถ้าต่อไปทำไมมันทำงานเลยทำไมมันไม่ทำงานอย่างนี้ครับ เราก็มาไล่วงจรไล่สถานะของ เอ็ม ซี ยู ดูนะครับ อย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าอ่าเราจะต้องต่อจุดไหนยังไงนะครับ เอ็ม ซี ยู นี่เขาเขียนโปรแกรมออกมาให้ทำงานอยู่สองสภาวะเท่านั้นเอง คือ low กับ high นะครับ ก็ตัวนี้ของเราเราต้องสั่ง high นะครับ สั่งให้มีไฟมี high นะครับ ก็สถานะแต่ละสถานะก็แตกต่างกันไปอ่ะตรงนี้ก็ลองต่อที่ตัวต้านทานตัวนี้ดูครับ เขาก็สั่งผ่าน R นี่แหละครับ อ่ะลองดูนะ จะระเบิดไหมอุ้ยมันไม่ถึงครับอ่ะไม่ถึงก็ผ่าน R นี่แหละ ผมไม่แน่ใจว่าผ่าน R กับไม่ผ่าน R จะต่างกันไหม ถึงไหมอ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวดูสายพวกนี้หน่อย ตรงนี้ ตรงนี้จะกลับการทำงานกัน ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ก็คือตอนตอนที่เสียบปลั๊กไฟแล้วยังไม่สั่งงานนี่ พัดลมน่าจะทำงานเลยครับ เพราะว่าสถานะเขากลับกัน อ่ะลองดูครับ เสียบไฟเข้าไปจะทำเป็นยังไง ปึ๊บ เสียบเข้าไป ปึ๊บ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมยังไม่สั่งงาน ผมยังไม่สั่งงานครับ เขาจะทำงานเลย คงจะได้ยินเสียงพัดลมอยู่แล้วนะครับ ทำงานเลยนะครับ ถ้าผมสั่งงานคราวนี้ อ่า สั่งนะ สั่งแล้วหนึ่งตัว แสดงว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ชุดนี้นะ อ่า ลองดูครับ ผมสั่งอีกนะ สั่งอีก ไม่มีผล ไม่มีผลอะไรเลย คือสั่งทำงานไปเรียบร้อยครับ สถานะ เนี่ย เราเอาเอาพุตไม่ถูกตัวนะครับ สถานะเขาทำงานไม่ได้ครับ เนี่ย ลักษณะนี้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าเบอร์นี้เบอร์ไหน อ่ะ ลองวัดไฟดูคราวนี้ วัดไฟนะครับ วัดไฟดูนะ ตัวนี้มีไฟสี่โวลต์ น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ อ๋อ เป็น เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ สวิตช์ สวิตช์ ผมตอบสวิตช์ ตอบสวิงนะครับ อ่า ใช่แล้ว โอ้ มั่วอยู่ตั้งนาน เนี่ยครับ นี่คือสถานะนี้ครับ เนี่ย คือสั่งเปิดแล้วมันจะปิด สั่งปิดแล้วมันจะเปิด อ่า อันนี้ผมปิดนะ ปิดปั๊บ ปิดแล้วทำงานครับเนี่ย ก็คือเขาปล่อยสัญญาณออกมาก่อน ปล่อยไฟออกมาก่อน แรงดันนี้นะครับ เขาทำงานที่ logic logic ศูนย์นะครับ อ่า สภาวะ low นั่นเอง หรือว่า active low นะครับ อ่า ผมเปิดครับ คราวนี้เปิด เปิดปั๊บ เปิดปั๊บเขาก็หยุดการทำงานไป เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เราสั่งตัวนี้นะ อ่ะ โอเค น่าจะพอเข้าใจ แต่ตัวนี้จะดูงงๆหน่อย อ่ะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน เปลี่ยนตัวสั่งงานดูสิ สั่งเป็นเบอร์อื่น อันนี้เป็น เป็นเบอร์ต่างหาก เบอร์ที่เขาสั่งสาย สั่งพัดลมสายนะครับ สั่งให้สาย ก็เดี๋ยวเอาตัวไหนดี ลองเอาตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้เบอร์อะไร ตัวนี้เบอร์ M อ่ะ เบอร์ M นะ ลองดู M อ่ะ สั่งด้านนี้ดูนะครับ ต่อก่อนกับต่อหลัง R ต่างกันไหม ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวลองดู ถ้าเรารู้แล้วเข้าใจในส่วนของวงจรเราก็ปรับแต่งได้ง่ายครับ เราจะทำแบบไหนมันก็ ก็ง่ายแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็น เห็นมีคลิปแบบนี้แล้วต่อตรงนี้ได้เลย เอาไตแอกไปต่ออะไรต่อไม่ได้ ไม่ได้แล้วก็เราก็จะไปต่อยังไง อ่ะ ลองดูครับ เปิดปั๊บ อ่ะ เสียบไฟนะครับ ปลั๊กไฟมันมีน้อยครับ ไม่ใช่โต๊ะซ่อมผมประจำ อ่ะ เหมือนเดิมครับ อ่ะ เสียบแล้วนะ ตอนนี้เสียบแต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้สั่งอะไร เพราะว่าสถานะเขา เขาส่งไฟออกไปก่อนนะครับ เขาจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดรีโมท พอกดเสร็จตรงนี้ก็จะตกเป็นศูนย์โวลต์ ลองดูครับ ดูไฟ ดูไฟตรงนี้นะ ปั๊บเนี่ย ตอนนี้ยังไม่สั่งนะ ยังไม่เปิดเครื่องนะครับ เขาก็มีไฟออกที่ห้าโวลต์นะอ่ะผมเปิดครับ ผมไม่รู้ว่าเบอร์ไหนนะ เปิดมืดเข้าไป เนี่ย เปิดแล้วนะ นี่ครับ ตกละ แสดงว่าอยู่นี่เบอร์ เบอร์ไหนก็ไม่รู้แหละ อ่ะ ตกไปแล้ว เรียบร้อยนะครับ เนี่ย เอาออกปั๊บ เอาออกปั๊บ เห็นไหมครับ เขามีไฟสี่โวลต์โผล่ขึ้นมา เนี่ย สถานะเขา เขาสั่ง ผมสั่งเบอร์นี้ทำงานอยู่ อ่า ผมสั่งเบอร์นี้ทำงาน อันนี้เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สองก็ไม่ใช่ แสดงว่าอันนี้เป็นเบอร์สาม ปั๊บ คราวนี้สั่งเบอร์สามทำงานครับ แล้วตัวนี้ ตัวนี้ทำงานแล้ว ตอนนี้เบอร์สามทำงานนะครับ แต่ว่าสถานะมัน มัน active low นะครับ ก็ตัวนี้สั่ง active high ตัวนี้เลยสั่ง ตัวนี้ active low ก็สั่ง low ปั๊บก็สั่งศูนย์ออกมา แต่ตัวนี้เขาต้องสั่งเป็นบวกห้าโวลต์ออกมา เขาถึงจะทำงาน อ่ะ ผมสั่งเป็นเบอร์อื่น ปั๊บ อ่ะ ตัวนี้ก็กลับสถานะ ตัวนี้ปิดแล้ว ปิดก็คือสั่งไฟออกมา ก็อาจจะงงๆหน่อยนะ เดี๋ยวไปไล่ดูนะครับ อ่ะ ปิดนะครับ คราวนี้ ปิดมันก็ไม่ปิดอยู่แล้ว เพราะปิดจะเปิด เปิดจะปิดนะ อ่ะ โอเคครับ เรียบร้อย ในคลิปนี้ก็จะยาวนะครับ ยาวแล้วก็ดูจะงงๆ อันนี้ผมคิดว่ามีประโยชน์นะ มีประโยชน์ว่าเป็นพื้นฐานในงานช่างอิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะต่อยอดไปในเรื่องของการสั่ง control อุปกรณ์ สั่งไล่วงจรโปรแกรมเขียนโปรแกรมแล้วก็ control interface บอร์ดอะไรต่างๆนะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีครับ ก็จะต่อยอดกันไปเผื่อใครได้เขียนโปรแกรมต่อยอดกันขึ้นไปนะครับ ผมก็เริ่มต้นจากจากพวกนี้ทั้งหมดเลยศึกษามาเรื่อยๆ เริ่มสะสมมาครับ เราก็ไปเจอวงจรนู่นนี่นั่น เราก็จะไล่ได้ถูกนะครับ ก็ต้องขออภัยนะ ถ้าถ้ายาวมากนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ามีประโยชน์จริงๆ ก็เลยพยายามพยายามรวบรวม แล้วก็พยายามทำให้เห็นนะครับ ว่าเขามีวงจรมีการไล่มีการทำงานลำดับการทำงานส่งคำสั่งอะไรยังไงนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการต่อยอดไปซ่อมอย่างอื่นนะครับ ซึ่งบอร์ดพัดลมตัวนี้ก็เป็นบอร์ดที่ดีมากในการทดลองให้ความรู้ของเรานะครับ ก็จะมีทั้งทั้งที่เป็น low ทั้งที่เป็น high นะครับ หรือว่าเราจะเรียกเป็น active high active low ก็ได้นะครับ ก็เราจะได้รู้นะครับ ตัวนี้ก็สรุปอีกทีนึง เอ็ม ซี ยู เนี่ย เอ็ม ซี ยู เนี่ยเขาจะทำงานอยู่ในสองสภาวะนะครับ เนี่ยในการสั่งงานด้วยในการสั่งงานหรือในการออกคำสั่งนะครับ จะมีสองสภาวะ สภาวะแรกก็คือ active high นะครับ อันนี้คือเรียกว่า active high นะ ก็คือถ้าทำงานก็จะมีไฟ ห้า โวลต์ ถึงจะมีถึงจะทำงานนะครับ แต่สภาวะนี้ Active Low ครับ Active Low นี่คือเขาจะส่งไฟออกมาก่อน แต่ถ้าเวลาเขาทำงานปั๊บไฟเขาจะตกเป็น ศูนย์ โวลต์ อันนี้คือ Active Low อันนี้คือ Active High ครับ Active High คือต้องมีไฟ ห้า โวลต์ออกมาถึงจะทำงาน แต่สภาวะแรกที่เขาไม่ทำงานคือเขาส่งเป็น ศูนย์ โวลต์ออกมา พอสั่ง เอ็ม ซี ยู ทำงาน เอ็ม ซี ยู ก็ส่ง ห้า โวลต์ออกมาครับ พอส่ง ห้า โวลต์ออกมาก็ทำงานได้ แต่ตัวนี้ เอ็ม ซี ยู เวลาสั่งเขาจะสั่ง ศูนย์ โวลต์ออกมาครับ นี่แหละคือคำคำว่าทำไม ศูนย์ โวลต์ทำงานได้ ก็ Active High Active Low นี่แหละครับ เนี่ยมี High มี Low ก็ ลองลองตรวจสอบลองไล่ลำดับเช็คดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงไม่ได้ต่อให้แบบสมบูรณ์ทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คงไปเช็คเช็คไล่ๆดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ